สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมาแล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่เคยเอาเปรียบคุณกำลังจะโดนอะไรเร็วๆนี้ ขอดูว่า กลุ่มคนเหล่านั้นเคยเอาเปรียบคุณไว้เรื่องอะไรบ้างนะครับ เคยโดนเอาเปรียบเรื่องอะไรบ้าง อือหือ โอ้โห แต่ละเรื่อง เรื่องที่คุณเคยโดนเอาเปรียบนะ คุณเคยโดนเอาเปรียบในการใช้ความสามารถ ถ้ามันมีจุดประสงค์ร่วมกันก็ควรจะมีการช่วยกัน แต่ใช้ความสามารถของคุณซะเป็นส่วนใหญ่ ใช้การลงมือทำของคุณซะเป็นส่วนใหญ่ มันสมองก็มาจากคุณซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้ผลดีที่คุณได้รับมานะครับ อะไรดีๆที่ได้รับเฉพาะตัวนะครับ เนี่ย เรียกได้ว่ามามาพึ่งใบบุญตรงนี้นะครับ ตรงที่คุณมีตรงที่คนอื่นไม่มีแต่คุณมีเนี่ยใช้อันเนี้ย ใช้ซะจนเป็นระดับที่ว่าเอาเปรียบคุณเลยนะครับ แล้วก็ เอาเปรียบเรื่องไอเดียเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ของคุณนะ เรียกใช้อยู่ประจำเลย เอาเปรียบคุณอยู่ประจำเลยคุณได้ออกไอเดียออกความคิดสร้างสรรค์ของคุณนั้น อยู่บ่อยๆนะครับ ทีนี้ พอมาเป็นเรื่อง ที่มันเป็นเรื่อง ที่น่ากลัว เรื่องที่คลุมเครือเรื่องที่ยุ่งยากเรื่องที่น่ากลัวเรื่องที่ ใครๆเขาไม่อยากเจอ ให้คุณเผชิญนะครับให้คุณเจอนะ แล้วก็เรื่องหนักๆภาระหนัก อะไรที่ไม่ดี อะไรที่หนักให้คุณเผชิญอยู่คนเดียวเลยนะครับ เรียกได้ว่า ความสามารถทักษะใช้จากคุณนะครับส่วนเรื่องแย่ๆเรื่องไม่ดีให้คุณเจอไปคนเดียวนะครับเออ นี่คือเรื่องที่คุณ เคยถูกเอาเปรียบนะ ทีนี้เรามาดูกันว่า คนที่เคยเอาเปรียบคุณเนี่ยกำลังจะโดนอะไรบ้างเร็วๆนี้ อืม คนที่เคยเอาเปรียบคุณนะ สิ่งที่เขากำลังจะโดนเร็วนี้เลยก็คือ เรื่อง ทรัพย์สินอย่างแรกเลยนะครับ เรื่องทรัพย์สิน เขาจะไม่สามารถรักษาของมีค่าไม่สามารถรักษาทรัพย์สินที่เขาห่วงแหนไว้ได้นะครับ เขาน่ะจะเกิดอาการ วัตถุนิยมขึ้นนะครับ เกิดอาการวัตถุนิยมขึ้นก็คือว่า สนใจของมีค่า สนใจ ของหรูของแพงนะครับ แต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ในที่สุดแล้วจะรักษาทรัพย์สินของมีค่าเหล่านั้นไว้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ เด็ก ที่ เขาอุปการะอยู่ เด็กที่เขาดูแลอยู่ จะนำปัญหามาให้ นอกจากนี้ ในเรื่องการเงิน ในเรื่องการใช้จ่าย มันจะเกิดสภาวะที่ว่าเขาต้องหมุนเงินนะครับ เขาต้องหมุนเงินให้รอดไป แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ หมุนเงินแบบเดือนชนเดือน หมุนเงินให้รอดไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะ เรียกได้ว่าเบียดเสียดเลยนะ การเงินนี่เบียดเสียด ต้องหมุนเงินให้รอดไปในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะ ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ ถูกแช่แข็งนะครับ หน้าที่การงานเนี่ยถูกแช่แข็งนะ โดนดองตำแหน่งก็ว่าไป ลงมือทำแล้ว ควรจะมีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานก็ไม่ก้าวหน้านะครับ มันควรจะทำแล้วมัน สำเร็จ ให้เห็นกับตาอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ โดนดองนะครับ งานเสร็จแต่ ตำแหน่งไม่ก้าวหน้าไม่เลื่อนตำแหน่งไม่ได้รับการโปรโมทอะไรเลย นะ แล้วก็ เขาจะเจอสภาวะที่ ทำอะไรก็ไม่เป็นไปดั่งใจเขานะครับ ทุกๆเรื่องจะไม่มีอะไรที่มันเป็นไปได้ดั่งใจเขา แล้วก็ นำมาซึ่งภาวะ เซ็งเครียดนะครับ ขาดความภาคภูมิใจในตนเอง ไม่มีความภาคภูมิใจในตนเอง เซ็งเบื่อหน่ายนะครับ เบื่อหน่ายจนขนาดที่ว่า มีโอกาสดีๆเข้ามา ก็มองไม่เห็นโอกาส หรือเห็นแต่ไม่ได้สนใจว่ามันเป็นโอกาสที่ดีครั้งสำคัญ ก็เรียกได้ว่าพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปเพราะความเซ็งเพราะความเบื่อหน่ายของเขาเองนะครับ นี่คือ สิ่งที่คนที่เคยเอาเปรียบคุณนั้นกำลังจะโดนนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันว่า เขายังจะเอาเปรียบคุณ ต่อไปแบบนี้หรือไม่ เขายังมีความคิดที่จะเอาเปรียบคุณต่อไปแบบนี้หรือไม่ รอจังหวะรอโอกาสอยู่ ถ้ามีโอกาสที่จะเอาเปรียบคุณได้ก็คิดที่จะเอาเปรียบอีกนะครับ กำลังมองหาโอกาสกำลังรอโอกาสรอจังหวะดีๆที่จะเอาเปรียบคุณอยู่นะครับ ถ้ามีช่องทางหรือมีโอกาสก็จะเอาเปรียบอีกนะ ทีนี้อยากรู้ว่า ท้ายที่สุดแล้ว ในอนาคต เขาจะเอาเปรียบคุณได้หรือไม่ อืม ระวังนะครับ มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาเอาเปรียบคุณอีกนะครับระวังไว้แล้วกันนะครับ แล้วมันเป็นการเอาเปรียบที่มันมีเหตุผลนะนะครับ มีข้ออ้างที่จะเอาเปรียบ อ้างระเบียบ อ้างธรรมเนียมปฏิบัติแนวๆนี้นะครับ หรือมันเป็นระบบที่เขาสามารถเอาเปรียบคุณได้อย่างเงี้ย ยังไงก็ ระมัดระวังตัวนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ